เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ได้เยอะมากเลยค่ะ สะพายกระเป๋าไว้กลัวลืมค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ <laughs> ถือไว้ตลอดเลย เพราะว่ากลัวลืมค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากลับไปทางนี้เราก็ขึ้นไปดูเห็ดนะคะ เห็ดที่เราถ่ายไว้ครั้งก่อนเนาะว่าเรามันออกเยอะไหม แล้วก็เราก็เดินกลับบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมป่าที่เราได้ ประมาณสามกิโลค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเมนูแกงหน่อไม้ต้องมาแฮมเบอร์เกอร์ กระเทียมป่าก็ต้องมา กระเทียมป่าผัดก็ต้องมา โอ้ยเมนูสารพัดค่ะ กุยช่ายก็ต้องมี โอ้ย คิดแล้วเหนื่อยแทน <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้พามาชมที่เก็บใบกระเทียมป่าครั้งก่อนนั้นนะคะ ที่เอามาทำอาหารหลายๆเมนูค่ะ จากนั้นเราก็ไปชมป่าเดินดู ธรรมชาติดูท้องฟ้าต้นไม้สวยๆ แล้วก็ฟังเสียงนกร้องด้วยกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
แถวนี้ก็ใช่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ
แถวนี้ก็จะใช่หมดเลยค่ะ <laughs> เราเดินบุกป่าไปทางนี้ค่ะ ต้นไม้หักโค่นล้มเต็มไปหมดเลย ทางยากมาก โอ๊ย ลื่นถลง ลื่นถลายหกล้ม กางเกงใหม่ก็กลายเป็นกางเกงเก่าวันนี้แหละ เพิ่งใส่ครั้งแรกเอามาบุกป่าฝ่าดง <laughs> กางเกงออกกำลังกายเอามา เก็บกระเทียมป่า ตรงนี้เราไม่เอาค่ะ มันใกล้ทางเดินคน เอาเอากระถางดอกไม้มาทิ้ง ค่ะเพื่อนๆ เราได้กระเทียมป่าเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ถ่ายให้ดูแค่แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้หักโค่นล้มเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่แถวนี้อีกหน่อยจะเป็นกระเทียมป่าออกเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้มันเป็นหญ้าเป็นเถาวัลย์อยู่ค่ะ เพราะว่าเขากำลังเพิ่งจะออกเล็กๆเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพื่อนๆ แถวนี้ค่ะ ใช่หมดเลยค่ะ เต็มผืนป่าตรงนี้หมดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ตรงโน้นก็ใช่หมดเลยค่ะ แต่เขายังไม่ออกค่ะ เขากำลังเล็กอยู่ เราจะไม่เดินไปทางนั้นนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะไปเหยียบต้นกล้าเล็กๆของเขานี่ค่ะ มันหนาวปิ๊กก็เลยเอาหมวก <laughs> มาด้วยหมวกสีแดงจะได้มองเห็นชัดๆในป่า เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ สะพายกระเป๋าไว้กลัวลืมค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ <laughs> ถือไว้ตลอดเลย เพราะว่ากลัวลืมค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากลับไปทางนี้เราก็ขึ้นไปดูเห็ดนะคะ เห็ดที่เราถ่ายไว้ครั้งก่อนเนาะว่าเรามันออกเยอะไหม แล้วก็เราก็เดินกลับบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมป่าที่เราได้ สามกิโลค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเมนูแกงหน่อไม้ต้องมาแฮมเบอร์เกอร์ กระเทียมป่าก็ต้องมา กระเทียมป่าผัดก็ต้องมา โอ้ย เมนูสารพัดค่ะ กุยช่ายก็ต้องมี โอ้ย คิดแล้วเหนื่อยแทน <laughs> เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวขอเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เพื่อน เห็ดที่มาถ่ายวันนั้นค่ะ นี่เท่าเดิมค่ะ แต่ว่าสีเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็สวยไปอีกแบบค่ะสีเขา เหมือนปะการังจริงๆเนาะ เห็ดนี้ไม่มีพิษนะคะ เป็นประเภทพวกเห็ดยา เห็ดที่เขาเอาทำยาค่ะ ชอบดอกนี้สวยมากเลย <laughs> นี่ ใบไม้พาดเขา เขาก็ยังออกเท่าเดิมค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาแก่แล้วนะคะ สวยมากเลย หลงไหลในความงามของเธอ ตับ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 เป็นตับเป็นตับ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  ตับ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  สีเขาสวยค่ะ ตอนนี้สีเขาเปลี่ยนนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มออกสีส้มๆหน่อยค่ะ น่าจะเอาไปทำเป็นสีย้อมผ้าได้เนาะ <laughs> เห็ดนี้ สงสัยนี่ที่เขาเอาไปทำสีย้อมผ้า สีแบบธรรมชาติอะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ นี่บางที่ก็เป็นสีเขียว นี่ค่ะ พออากาศเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นสีออกเขียวๆค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ออกเขียวๆ ออกน้ำตาล ออกส้มๆหน่อยค่ะ เมื่อกี้โทรศัพท์ให้พ่อบ้านมารับค่ะ <laughs> พ่อบ้านกำลังจะเลิกจากงาน พ่อบ้านบอกว่าอีกยี่สิบนาทีมารับนะจ๊ะ เราก็เดินเดินแถวๆนี้ต่อค่ะ ไม่ต้องเดินกลับบ้านเดี๋ยวให้ คุณศรีมามารับจ้า ชมต้นไม้กันต่อ โอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ ข้างหันนะคะ นั่นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ มองเห็น เพื่อนเห็นหมู่บ้านตรงโน้นนะคะ นั่นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ เอ๊ะใช่หมู่บ้านเราหรือเปล่าจำไม่ได้ ไม่ใช่นะ สวยมากเลย เดี๋ยวไปเอานะ เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้พ่อบ้านเวียนรถขึ้นมา รับตรงนี้ค่ะ ตอนเที่ยงแบบนี้นกเขาจะกลับมาที่รังค่ะเพื่อน นกนกจะมีเสียงร้องเยอะค่ะ เขากลับมารังแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมากค่ะ เขาจะอยู่ตรงที่มีใบไม้ใบไม้บังค่ะ เพราะเขากลัวคนเห็นนะคะ ถ้ามีคนมาเขาจะไม่อยู่ตรงที่โล่งๆค่ะ นี่ค่ะต้นไม้สามต้นนี้ใหญ่มากเลยอยู่เรียงกัน เดี๋ยวเราจะนั่งไซส์ผักตรงนี้รอพ่อบ้านนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวอีกประมาณสักยี่สิบนาทีนั่นแหละพ่อบ้านถึงจะมา เราจะไซส์ผักตรงนี้ค่ะ
กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้คลิปพามาดูที่เก็บใบกระเทียมป่าแล้วก็ชมต้นไม้ฟังเสียงนกร้อง ก็จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you again next video. Bye bye.